ปลัดกระทรวงศึกษาธิการมอบนโยบายด้านการศึกษาแก่คณะผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจากหน่วยงานการศึกษาเพื่อเป็นการกำหนดมาตรฐานการศึกษาในเขตจังหวัดจันทบุรีและตราดครับ เช้าวันนี้ที่ห้องโสตทัศนศึกษาโรงเรียนศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรีได้มีการมอบนโยบายด้านการศึกษาแก่ผู้บริหารหน่วยงานการศึกษาจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด จากนางพนิตากัมพูณอยุธยาปลัดกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและดอกเตอร์ประวัติอุตตโมทสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมเดินทางมาต้อนรับและฟังการมอบนโยบายทางด้านการศึกษาแก่ผู้บริหารสถานศึกษา ท่ามกลางผู้อำนวยการโรงเรียนรองผู้อำนวยการโรงเรียนและหน่วยงานจากเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสิบเจ็ดจังหวัดจันทบุรีและตราดกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคน ซึ่งการมอบนโยบายด้านการศึกษาในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการพัฒนาทางด้านการศึกษาให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เพื่อเพิ่มศักยภาพในการพัฒนาตนเองให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีรวมทั้งการก่อให้เกิดการพัฒนาชุมชนและประเทศชาติให้ก้าวหน้าโดยผ่านทางด้านการศึกษาต่อไป ทั้งนี้ทางด้านนางพนิตากัมพูณอยุธยาปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้เปิดเผยว่า ได้นำนโยบายทางด้านการศึกษาของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรในการพัฒนาทางด้านการศึกษา มามอบแก่ผู้บริหารสถานศึกษา ทั้งพร้อมส่งเสริมทางด้านการศึกษาอย่างเต็มที่ซึ่งจังหวัดจันทบุรีและตราดเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้เขตชายแดนควรจะมีการสอนภาษาเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเข้าสู่อาเซียน
ก็นำนโยบายของพณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรมามอบให้กับทีมงานของกระทรวงศึกษาในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดได้รับฟังแล้วก็นำไปปฏิบัตินะคะก็จะมีในเรื่องแรกเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนไทยนะคะท่านก็ห่วงเรื่องปัญหาเด็กและเยาวชนที่มีอยู่ในสังคมปัจจุบันก็อยากจะให้กระทรวงศึกษาเนี่ยเข้าไปช่วยแก้ไขเพื่อให้อนาคตของชาติเนี่ยสามารถจะเป็นอนาคตที่ดีได้จริงๆนะคะ เรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีท่านอยากให้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเข้ามามีบทบาท ร่วมในกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมากขึ้นนะคะนั้นก็เลยได้มอบนโยบายว่าอยากให้นักเรียนและก็ครูทุกคนนะคะนักเรียนที่อายุสิบห้าปีขึ้นไปครูทุกคนตลอดจนญาติพี่น้องของนักเรียนนะคะที่เป็นผู้หญิงเนี่ยได้เข้ามาเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่ท่านนายกมอบมาคือเรื่องของการเอ่อเอาหลักสูตรในเรื่องของการความเสมอภาคหญิงชายนะคะเรื่อง gender เนี่ยเข้ามาไว้ในหลักสูตรการเรียนการสอนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องรับนโยบายจากท่านนายกมาแล้วหาวิธีการบูรณาการว่าทำอย่างไรให้ภายในกระทรวงศึกษาเองเนี่ยบูรณาการกันได้แล้วก็ออกมาเป็นการพัฒนาคนที่เป็นคนแบบเดียวกันถ้าเน้นเอาเฉพาะจันทบุรีและตราดเนี่ยนะคะชัดๆก็คืออยากจะให้เป็นโรงเรียนสามภาษา นะคะก็คือเป็นภาษาไทยนะคะเรียนภาษาไทยเรียนภาษาอังกฤษด้วยเพื่อจะสื่อสารกับโลกภายนอกได้ในขณะเดียวกันเนี่ยจันทร์กับตราดเนี่ยติดต่อกับประเทศกัมพูชาก็อยากจะให้เรียนภาษาเขมรเพิ่มเติมเพื่อที่เราจะสื่อสารกับเขาได้เวลาที่เขามาทำงานกับเราเนี่ยเราจะได้รู้เขาอะนะคะว่าเขาคิดอะไรอยู่เมื่อถึงปีห้าแปดเปิดประชาคมอาเซียนเนี่ยคิดว่าคนเขมรก็จะหลั่งไหลเข้ามาทางทางแถบนี้ค่ะปราจีนบุรีอรัญญประเทศจันทร์ตราดเนี่ยนะคะเข้ามาจำนวนมากเมื่อเข้ามาจำนวนมากเนี่ยเราต้องการบุคลากรที่มีความรู้ภาษาเขมรด้วยก็อยากจะให้จังหวัดชายแดนทั้งหลายเนี่ยเน้นการสอนสามภาษาเพิ่มไปอีกนะคะแต่ในส่วนที่อยู่ข้างในในส่วนภาคกลางนะคะหรืออยู่ในจากขยับจากชายแดนเข้ามาเนี่ยเราก็จะเรียนสองภาษาได้หรือสามภาษาได้ก็ยิ่งดีแต่ภาษาที่สามที่อยากจะให้เน้นก็คือว่าเป็นเอ่อเป็นภาษาจีนนะคะภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาเกาหลีซึ่งตรงนี้ค่อนข้างตลาดค่อนข้างกว้างที่จะรับได้นะคะ
และนอกจากนี้นายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรียังได้เปิดเผยว่าพร้อมที่จะให้การสนับสนุนและส่งเสริมทางด้านการศึกษาของชาวจังหวัดจันทบุรีตามที่ได้รับมอบนโยบายจากทางรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการอย่างเต็มที่เพื่อให้พี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีได้ประโยชน์สูงสุดในอนาคต
ก็คือหน้าที่ของผู้ว่าก็คือการบูรณาการงานจากกระทรวงทุกกระทรวงนะครับ เพื่อสนับสนุนงานของรัฐบาลนะครับในทุกนโยบาย ท่านปลัดได้ได้เรียนนโยบายในส่วนของการศึกษานะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องมานั่งฟังก็คืออยากจะฟังนโยบายในส่วนของกระทรวงศึกษาที่ท่านปลัดนำมา แล้วก็เอางานของกระทรวงต่างๆนะครับที่จะเสริมกัน แล้วก็รวมถึงท้องถิ่นนะครับสนับสนุนงานในของการศึกษา เพราะทำยังไงมันก็เกิดประโยชน์แก่เด็กชาวจันทบุรีเราทั้งนั้นนะครับ ซึ่งอนาคตจะคือพวกเราในวันข้างหน้า